ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดทองคำกันสักนิดหนึ่งว่าในจังหวะที่ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำเนี่ยจะมองอย่างไรเป็นจังหวะที่จะเข้าลงทุนได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับไปพูดคุยกับทางด้านนายแพทย์กฤชรัตน์นะครับหิรัณยศิรินะครับประธานกลุ่มบริษัท MTS GOLD แม่ทองสุขตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับคุณหมอมองมองภาพของตลาดทองคำณเวลานี้อย่างไรบ้างครับ
เอ่อทองคำตอนนี้ดีดกลับขึ้นมานะครับ ทองไทยก็มาทดสอบบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ซึ่ง
อืม
เป็นแนวต้านระยะสั้น
ครับ
ทองตลาดโลกเองก็ขึ้นมาบริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ ก็เป็นแนวต้านระยะสั้นเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าการที่ขึ้นของราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอลง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกาที่อ่อนตัวลงประมาณ สี่หมื่น ตำแหน่ง ตรงนี้นำพามาสู่การอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ทองคำขึ้น
ครับ
คราวนี้ในสภาพแบบนี้ในเชิงการลงทุนเนี่ยทำให้ภาพหลักของราคาทองคำเริ่มเข้าสู่ทิศทางขาขึ้น ต้องบอกว่าเริ่มเข้าสู่ทิศทางขาขึ้น เพราะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์มาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าการที่บอกว่าขึ้นเนี่ยก็คงไม่ได้ขึ้นปื๊ดป๊าดถ้าไม่ได้มีข่าวแรงๆเข้ามา ข่าวใหญ่ๆที่เรากำลังรอก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งหลังจากการที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอ่อนลงเนี่ยทำให้นักวิเคราะห์โดยองค์รวมคิดว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดจะเป็นไปได้มากขึ้นนะฮะในปลายปีนี้นะครับโดยลด
ครับ อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็ลดปีหน้าอีกประมาณ ห้าถึงหก ครั้งซึ่งตรงนี้ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำทีเดียวครับ
อืม อืมครับเอ่อดูแล้วในมุมมองของคุณหมอมองว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นหรือว่าสามารถถือยาวได้ฮะ
สามารถถือยาวได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายังมีแรงเหวี่ยงจากการซื้อและการขายของ
ครับ
เอส พี ดี อาร์ เช่นเดียวกัน รวมทั้งแรงเหวี่ยงของค่าเงินดอลลาร์เอง
อืม
แต่ว่าโดยภาพหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นการอ่อนค่าของดอลลาร์ในระยะยาวหลังจากที่เริ่มลดดอกเบี้ย
ครับ
ดังนั้นในเชิงการลงทุนก็แนะนำให้เข้าซื้อแนวรับของทองไทยเนี่ยบริเวณ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นแนวรับในระยะสั้นได้ดี ทองของตลาดโลกบริเวณ
อืม
สองพันสามร้อยหกสิบ เหรียญก็น่าจะเป็นแนวรับระยะสั้นได้ดีครับ
ครับในแง่
ก็ให้เข้า
อืม
ครับ
ซื้อครับ
ครับผมครับในแง่ของนักลงทุนระยะยาวเองนะครับหากต้องการที่จะซื้อทองเก็บเอาไว้อะนะครับแบบว่าไว้ไว้แบบถือยาวๆเลยมีคำแนะนำอย่างไรอย่างไรบ้างครับ
เอ่อถือยาวๆเลยก็เข้าทยอยเข้าซื้อนะครับ
อืม ครับ
ครับ
โดยแบ่งพอร์ตการซื้อมาเป็น ห้าถึงสิบ ส่วน
อืม
แล้วก็ทยอยเข้าซื้อทีละหนึ่งส่วนทุกครั้งที่ราคาปรับตัวลดลง
อืม
นะครับแล้วโดยภาพรวมสะสมอย่าให้ต้นทุนเกินกว่า สองพันสี่ร้อย เหรียญผมเชื่อว่าสามารถถือครองได้ยาวๆตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีขึ้นไป ทองไทยก็ต้นทุนอย่าให้เกินสัก สี่หมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองคำก็น่าจะสามารถถือยาวได้เลยครับ
อื
ครับอืม
มครับผมสำหรับใครที่มีอยู่ณเวลานี้ก็สามารถที่จะถือเพื่อเพื่อรันราคาต่อไปได้ถูกไหมฮะ
ก็ได้ครับก็ขึ้นกับสภาพของการถือครองของพอร์ต แต่เดี๋ยวนี้การลงทุนในทองคำเนี่ยเรามักจะแนะนำให้เข้าเร็วออกเร็ว
ครับ
เพราะว่าสภาพตลาดเนี่ยค่อนข้างเอื้อเป็นลักษณะการเก็งกำไรระยะสั้น
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าหลายครั้งที่เหวี่ยงขึ้นไปแล้วก็เหวี่ยงกลับมาที่เก่าดังนั้นถ้าเราถือยาวๆเลยอาจจะพลาดโอกาสในการทำกำไรในรอบสั้นๆได้จึงแนะนำให้ขายทำกำไรเป็นช่วงๆเมื่อราคาเหวี่ยงขึ้นมากๆครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ครับอืม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คุณหมอกฤชรัตน์นะครับจากทางด้าน MTS GOLD แม่ทองสุขมองว่าราคาหุ้นราคาทองคำแม้ว่าจะได้รับปัจจัยเรื่องของ ตัวเลขของสหรัฐตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอลง
อืมครับ
ก็อาจจะเป็นผลทำให้เฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นแล้วก็มีผลทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะครับก็เป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในช่วงของระยะสั้นๆและน่าจะเป็นปัจจัยอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันก็มองว่าถ้าจะเล่นก็เล่นเก็บ
ครับ อื ม
ที่แนวรับ
ครับ
นะครับราคาบาททองไทยเนี่ย
อืม
สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ
ครับผมครับ
ส่วนราคาทองคำโลกเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์
ครับ
อ่าเป็นแนวรับที่เข้าสะสมได้แล้วก็ไปขายที่แนวต้านด้านบนได้ด้วย
ครับ ครับครับสำหรับใครที่ต้องการ
อืม
ถือแบบยาวๆนะครับซึ่งผมก็ก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาแบบเล่นทองคำเขาบอกเนี่ยเขาเขาเขาจะซื้อถือยาวเลยเขาเชื่อมั่นว่ายาวๆเนี่ยราคาทองเนี่ยยังไงมันขึ้นล่ะ
ครับ ถือยาวต้องถือตั้งแต่นู่นเลยฮะบาทละสองหมื่น
อืม <laughs> แต่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเท่าไหร่สี่ไม่ไม่ไม่ควรไม่ควรต่ำกว่าหรืออยู่ประมาณสักสี่หมื่นไม่ควรเกินสี่หมื่นแปดร้อยใช่ไหมนะสี่หมื่นแปดประมาณสี่หมื่นเจ็ดร้อยสิ
ใช่ประมาณสี่หมื่นเจ็ดร้อย แนวรับแนวรับสำคัญ
ครับครับอืมนะครับสำหรับก็ดูดูแล้วกัน
อืม ครับ
นะครับทองคำคือคือยังไงมันก็เป็นขาขึ้นตลอดแหละ
แต่คุณหมอยังแนะว่ามันพอมันเหวี่ยงคุณธนชัยมันขึ้นแล้วมันลงกลับมาที่เดิมมันชอบขึ้นแล้วกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่ขึ้นกลับมาที่เดิมเนี่ยมันคือสวิงพอสวิงเนี่ยเราควรจะขายด้านบนก่อนแล้วรับใหม่ข้างล่าง
อืม อืม ครับครับ ใช่ อืม ครับ
อีกทีหนึ่งก็ยังได้
ครับ ครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าจะจะคล้ายๆกับเหมือนกับหุ้นแหละนะครับคุณจะเล่นรอบหรือว่าคุณจะแบบซื้อถือยาวไปเลย
อืม ครับ
นะครับ